Diana and Roma. Family.
หวัดดี อืมงำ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  อืม ยัมมี่ยัมมี่ เรียบร้อย อะ
โอ้ไม่นะ
ช่วยด้วย
โอลิเวอร์
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาแล้ว ฉันมีไอเดียแล้ว ใช่
ไปกันเลย
เย้ยูฮู โอ้ดูนี่สิ
ว้าว
ว้าว
เจ๋งไปเลย
นี่ของเธอนะ
ขอบคุณ
ส่วนอันนี้ของฉัน
อืมเจลล้างมือจะต้องช่วยได้แน่นอนใช่แล้ว
มาเร็ว
ฮ่าฮ่าพวกเราพร้อมแล้วล่ะ
ไปกัน
เออพวกเราเอาชนะไวรัสได้แล้วเย้
เย้ หา
หวัดดี
หวัดดี
เดี๋ยวฉันจะต้องไปทำความสะอาดบ้านหลังนั้นหน่อยแล้วเจ๋งไปเลยเยี่ยมไปเลยล่ะ
ฮัดใช่
โอ้ไม่นะ
ไวรัส
เออ ฉันต้องไปซ่อนก่อนแล้ว ใครก็ได้ช่วยทีพวกเราจะต้องไปช่วยเขาก่อนแล้ว
ใช่ ไปกันเลย
เออ ปูนปูนเอาปืนอันนี้ไปด้วยดีกว่า
เจ๋ง
สบู่น้ำ
เย้
ว้าวโอลิเวอร์กลายเป็นคุณฟองน้ำไปแล้วล่ะเจ๋งไปเลย
ไปกัน
อืม
อืม อ้า ช่วยด้วย ฉันมีไอเดียแล้ว <laughs> ว้าว
อ้อ
สีแดง
โอ้
กุจิกุจิเออ
เย้
เทสบู่ลงมาเลย
โอเคพร้อมกันหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้ว
เออ
เย้ เร็วเข้า
ฮ่า
ไฮยะ bye bye เรียบร้อย
เย้
ไปเล่นกัน เฮ้ เหรอ
ฮะ
ว้าว อันนี้แหละ
หยุดเลยนะเจ้าไวรัส
เจ๋งไปเลยพร้อมกันยัง เย้ ไปกันเลย
โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ไม่นะ
ท่าทางมันจะหมดแล้วล่ะแล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
คุณพ่อครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
มีไวรัสเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
ดูนี่สิ
พวกเราจะต้องใช้ปืนใหญ่หน่อยแล้ว พร้อมที่จะไปสู้กับไวรัสกันหรือยังจ๊ะ
หนึ่งสองสามเย้
ไปกันเลยเร็วเข้า
สีชมพู
สามสองหนึ่งยิงเลย
โอ้โอ้
เย้ สีเหลือง
ยิงเลย
โอ้
มาเปลี่ยนที่กันหน่อยดีกว่า
ไปไป ยิงเลย
โอ้
พวกเรากำจัดไวรัสได้แล้วล่ะ
เย้
เด็กๆจำไว้ให้ดีนะไวรัสมันกลัวความสะอาดแบบนี้มากเลยนะจ๊ะ
อ่า
โอ้โอ้
โรเมอร์หายเร็วๆนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
บายบาย
เออ เย้ ต้องแบบนี้สิ
ฮะ
หวัดดี
หวัดดีโรมา
ฉันอยู่โรงพยาบาลช่วยเอาขนมมาให้ฉันหน่อยสิ
ได้เลย ไปกัน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่หนูจะไปไหนแล้วจ้า
ผมจะไปเยี่ยมโรมาหน่อยนะ
ห้ามเอาขนมแบบนี้เข้าไปนะจ๊ะอืม
โอ้
อืมอร่อยอะ
ว่าไงโรมา
หวัดดีนายเอาขนมมาหรือเปล่า
ไม่อะเขาไม่ให้เอาเข้ามานะสิแต่ฉันอยากกินมันมากเลย
โอ้
รู้แล้วรอแป๊บหนึ่งนะ
โอเค อืม อืม
ว้าวนี่ไงขนมงำงำมาประดิษฐ์กันหน่อยนะงำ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 หนึ่ง สอง
สาม เจ๋งไปเลยล่ะ
นี่แหละสิ่งที่พวกเราต้องการ
เย้
ผมมาเยี่ยมโรมานะครับ
อืม
อะไรอ่ะจ๊ะ ก็รถของเล่นไงครับ
รถของเล่นงั้นเหรอ โอเค งั้นหนูเข้าไปได้เลยนะ
ดูสิว่าฉันเอาอะไรมา
ฮะ <gasps> รถขนมหวานอย่างนั้นเหรอ มากินกันเลยนะ
ว้าว
เสียงอะไรนะ ไปเช็คกันดีกว่า เด็กๆ
โอ้ไม่นะโอ้โอ้
หนูจำได้ไหมจ๊ะ โรงพยาบาลของเราห้ามเอาขนมเข้ามานะ ไม่นะ ไม่ไม่ไม่
โอ้
ตอนนี้หนูจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลแล้วล่ะ
โอเค โอ้ไม่นะ
แต่ฉันอยากกินขนมมาก
ฮะ
หวัดดี
สวัสดีจ้า
ตอนนี้พวกเราอยู่โรงพยาบาล เอาขนมมาให้พวกเราหน่อยดี
ได้จ้า
แต่ระวังหน่อยนะ เขาห้ามเอาขนมเข้ามาน่ะ
อืม ฉันดูแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องเอาขนมใส่หนังสือพวกนี้ไป เย้ มาเปิดกันเลย ช็อกโกแลต <laughs> เรียบร้อย ลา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 สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ
ว่าไงจ๊ะ
หนูมาเยี่ยมโรมานะคะ
หนูเอาอะไรมาด้วยนะจ๊ะ
หนังสือแล้วก็ลูกโลกค่ะ
โอ้การอ่านหนังสือมันดีมากเลยนะไหนขอฉันดูหน่อยสิจ๊ะ
ใช่ โอเค
อืม ห้ามเอาช็อกโกแลตเข้ามาในโรงพยาบาลนี้นะจ๊ะ
เอ้ย ลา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 
อืม
โอ้
อร่อย
เออ หวัดดี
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 ลูกโลกเหรอแล้วขนมอยู่ไหนล่ะ
ฮะ ใช่ ดูนี่สิ ว้าว เย้
อืม อืม
Yummy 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 วู้ฮู้ฮู้ฮู้
โอ้ไม่นะ เอาอีกแล้วเหรอ
อุ้ย
ห้ามเอาโดนัทเข้ามาในโรงพยาบาลนะจ๊ะ ส่งลูกโลกมาเดี๋ยวนี้นะ ผมต้องการขนมด่วนเลยล่ะ
โอ้ย
อีกแล้วนะ เด็กๆ ห้ามกินขนมแบบนี้นะจ๊ะ
โอเคครับ แต่ฉันไม่อยากอยู่ในโรงพยาบาลน่ะ นี่มันไม่แฟร์เลย ตอนนี้ฉันอยากกินขนมมากเลยอะจะทำยังไงดีนะ
เดี๋ยวฉันจะต้องโทรหาเพื่อนหน่อยแล้วล่ะ หวัดดี
หวัดดี
นายช่วยมาที่โรงพยาบาลแล้วก็เอาขนมมาด้วยนะ
ไม่มีปัญหา
แต่ที่นี่เขาห้ามเอาขนมเข้ามานะ
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ
โอเค
ไปกัน ว้าว
อืมอืมอืม
ขั้นต่อไป <laughs> เรียบร้อย
เย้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 
สวัสดีครับขอเยี่ยมโรม่าหน่อยครับ
ฮะ หนูเอาอะไรมาด้วยเหรอจ๊ะ
เออดอกไม้นะครับ
ว้าว
ขอฉันดมหน่อยสิ
เออได้สิครับ
อืมหอมมากเลยนะจ้า เข้าไปได้เลยนะ
เฮ้ย
ขอบคุณมากเลยนะบ๊ายบายจ้า
ทุกคนดูสิว่าฉันเอาอะไรมามัชเมลโล่เย้ เย้ อืมอืมยำยำว้าว
เจ๋งมากเลย
อืมอืมยำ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 ว้าว โอ้โอ้
โอ้ไม่นะ ช่วยด้วยอะไรกันเนี่ย นี่มันมัชเมลโล่อย่างนั้นเหรอฉันจะต้องยืดหน่อยแล้ว
เฮ้ย
โอเคจ้า ไม่นะไม่ไม่ไม่
เป็นไปได้ยังไงอะ
โอ้โอ้ฉันบอกแล้วนะจ้าเด็กๆหนูไม่ควรกินขนมแบบนี้เยอะๆหรอกนะ โอ้ไม่นะ
โอ้โอ้
อือหือ